เสี่ยงทายไพ่ประจำวันเกิดนะครับ เราเริ่มจากวันอาทิตย์เลยนะครับ วันอาทิตย์ครับที่วันอาทิตย์จะมีข่าวดีเข้ามาครับ เกิดจากสิ่งดีที่คุณได้ทำเอาไว้นะครับ ถ้าท่านทำดี ผลก็คือท่านก็จะได้สิ่งดีตอบแทนในรอบนี้ รอเลยนะครับ ต่อไปผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์อย่ารีบร้อน มีสิทธิ์ที่จะต้องเดินทางไปไหนมาไหนแบบปุบปับ ข้ามเขต ข้ามถิ่น ข้ามแดนไปต่างประเทศอย่างนี้ก็มีนะครับ ระวังหลงลืม สิ่งของต่างๆ นานาวางแผนการเดินทางให้ดีนะครับ และก็ช่วงนี้อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ในการตัดสินใจใดๆก็ตามนะครับ ใจเย็นๆเข้าไว้นะครับ ต่อไปคนที่เกิดวันอังคารครับ คนที่เกิดวันอังคารจะมีข่าวดีในหลายๆเรื่องหรือเป็นเรื่องที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นเดือนที่ท่านสดใสยิ้มร่าเริง รับสิ่งดี รับพลังบวกได้เลยนะครับ จะติดต่อการงานใดๆก็จะประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นอย่างดีครับ ต่อไปครับ ท่านที่เกิดวันพุธครับ วันพุธเรื่องงานจะโดดเด่น จ็อบจะเข้านะครับ โชคลาภก็มีสิทธิ์ลุ้นด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันพุธถ้าเคยพลิกผันมีอุปสรรคใดๆก่อนหน้านี้ เดือนนี้สดใสโชคดีเฮงๆปังๆนะครับ ท่านที่เกิดวันพฤหัสครับ วันพฤหัส อ่า สิ่งที่ท่านวาดฝันเอาไว้หรือวางแผนเอาไว้มีสิทธิ์สำเร็จผล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เอามาทบทวนก่อนนะครับ และบ่งบอกว่าคนวันพฤหัสเนี่ยเปี่ยมไปด้วยความหวังนะครับ แล้วก็ถ้าเกินไปกว่าความหวังก็คือบางทีเราฟุ้งฝันมากจนเกินไป ก็เผื่อผิดหวังไว้บ้างนะครับ ต่อไปครับคนที่เกิดวันศุกร์ครับ วันศุกร์เดือนนี้จะอู้ฟู่หน่อยนึงนะหนึ่งก็คืออู้ฟู่คือรับเงินเข้ากับสองคืออู้ฟู่คืออุปถัมภ์ผู้อื่นครับ พาคนอื่นไปเลี้ยงนะครับ หรืออาจจะต้องเอาเงินไปสนับสนุนผู้อื่น แต่อย่างใดก็ตามนะครับ ท่านก็จะมีความสุขแก่สิ่งที่ท่านมอบให้ผู้อื่นครับ และที่สำคัญคือดูมีแววเศรษฐีด้วยนะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ครับใบสุดท้ายครับ ท่านที่เกิดวันเสาร์ก็จะมีความตึงๆนิดนึงครับ เวลาท่านจะตัดสินใจทำอะไรนะครับ การงานเอ่ยหรือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงเอ่ย จะมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง จะมีจุดให้เราต้องชะงักคิดบ้างนะครับ ให้ท่านมั่นใจว่าจะเลือกทางใดทางหนึ่ง A หรือ B ซ้ายหรือขวานะครับ แล้วก็มั่นใจในตัวเองรับรองว่าประสบความสำเร็จนะครับ เอาละครับ ถ้าชอบนะครับ กดทุกสิ่งทุกอย่างได้เลย จะไลค์ จะหัวใจ จะเม้น save แชร์ได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงสมปรารถนาทุกประการนะครับ ตูตู้พยากรณ์อาจารย์ตู้นฤพนธ์สวัสดีครับ